สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราชาว chipไฮ่ย์กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีอนิเมะสนุกๆมาแนะนำให้เพื่อนๆชมกันอีกเช่นเคยค่ะ และสำหรับอนิเมะที่พวกเราได้หยิบมาแนะนำกันในวันนี้ก็คือเรื่อง Haikyuu คู่ตบฟ้าประทานนั่นเองค่ะ เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นผลงานของอาจารย์นารุอิจิ ตีพิมพ์ในนิตยสารโชเนนจัมป์รายสัปดาห์ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปัจจุบันมีฉบับรวมเล่มออกมาแล้วทั้งหมด สามสิบห้า เล่มด้วยกัน และต่อมาก็ถูกสร้างเป็นอนิเมะซีซั่นแรก เรื่องราวเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฮินาตะโชโย ผู้ได้รับแรงบันดาลใจในการเล่นวอลเลย์บอล หลังจากการชมการแข่งขันของผู้เล่นที่ได้รับฉายาว่าเป็นเจ้ายักษ์น้อย เพราะผู้เล่นนั้นตัวเล็กเช่นเดียวกับเขา แต่ได้เป็นถึงกับ เอส หรือหมายถึงคนที่เก่งที่สุดของทีมนั่นเองค่ะ ในกีฬาวอลเลย์บอลความสูงถือเป็นข้อได้เปรียบ เมื่อมัธยมต้นเขาได้เข้าสู่การแข่งขันวอลเลย์บอลเป็นครั้งแรก แต่ก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับทีมของคาเงยามะโทบิโอะ นักวอลเลย์บอลอัจฉริยะผู้ได้รับฉายาว่าเป็นราชาแห่งสนาม หลังจากนั้นฮินาตะก็ตัดสินใจเข้าร่วมโรงเรียนมัธยมปลายเดียวกับเจ้ายักษ์น้อยเคยอยู่ และสมัครเข้าร่วมชมรมวอลเลย์บอลเดียวกัน ด้วยความบังเอิญหรือความตั้งใจทำให้เขากลับมาพบกับคาเงยามะอีกครั้ง จากอดีตคู่แข่งที่ต้องเอาชนะให้ได้ก็กลับมาเป็นมิตรภาพเพื่อนร่วมทีมคนสำคัญ จากตัวละครหลักทั้งคู่ที่เคยไม่ถูกกันก็กลับมาเป็นคู่หูที่เข้าใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างมากที่สุด รวมถึงมิตรภาพระหว่างเพื่อนร่วมทีมและเพื่อนต่างทีม ที่ถึงแม้ว่าการแข่งขันจะต่อสู้กันอย่างดุเดือดขนาดไหน แต่หลังจากก้าวออกจากสนามแล้วก็กลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ ตัวฮินาตะเองก็ไม่ได้มีพื้นฐานที่ดีมาตั้งแต่แรก แต่เขาก็พยายามที่จะพัฒนาความสามารถของตัวเอง เพื่อที่จะพัฒนาไปอีกขั้น และเอาชนะคู่แข่งให้จงได้ ทำให้เราสนุกยิ่งขึ้นกับการที่ได้เห็นการเติบโตของฮินาตะและเหล่าตัวละครอื่นๆ ความใจสู้ของฮินาตะที่ไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆ แม้ว่าคู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งขนาดไหน ทำให้หลังจากดูอนิเมะเรื่องนี้แล้ว เรารู้สึกกระตือรือร้นและกระฉับกระเฉงขึ้นมาเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้อุปสรรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกับทีมวอลเลย์บอลของโรงเรียนอื่น การขัดแย้งภายในทีม หรือแม้กระทั่งความขัดแย้งในตัวของตัวละครนั้นๆเอง ล้วนส่งผลให้ตัวละครเติบโตยิ่งขึ้น ทุกกีฬาล้วนมีแพ้มีชนะ แต่การพ่ายแพ้และยอมรับความผิดพลาด นำข้อผิดพลาดนั้นมาเป็นแรงกระตุ้นให้ตัวเองพัฒนาไปถึงเป้าหมายที่สูงกว่าเดิม นับได้ว่าจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้การ์ตูนเรื่องนี้พัฒนาออกมาได้ดีมากๆเลย Haikyuu เป็นการ์ตูนที่ทุกตัวละครล้วนมีมิติของตัวเอง อนิเมะเรื่องนี้มีการใส่ใจรายละเอียด โดยเฉพาะกับทีมคู่แข่งทำให้เรามีอารมณ์ร่วมมากยิ่งขึ้น บางครั้งเราก็แอบเอาใจช่วยทีมคู่แข่งไปด้วยนะคะ แม้ว่าเราจะยินดีไปกับชัยชนะของอีกหนึ่งทีม แต่เราก็รู้สึกอดเสียใจไม่ได้กับความพ่ายแพ้ของอีกหนึ่งทีม หากใครสนใจก็สามารถติดตามดูตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งได้ที่ Netflix นะคะ ปัจจุบันมีทั้งหมด ห้า ซีซั่นด้วยกันค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่พวกเราชาว chipไฮ่ย์ได้หยิบมานำเสนอกันในวันนี้นั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติม และร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage Blockdit Twitter YouTube และทางเว็บไซต์ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น รอติดตามกันได้เลย แล้วเจอกันค่ะ